ครับสองปีอ่ะขอบคุณแฟนคลับเนาะเออ
อ่ะ
อ่ะอ่ะมารวมห้าสี่สามสองไป
ครับก็อย่างแรกเลยนะครับต้องขอขอบคุณแฟนคลับทุกคนนะครับที่ช่วยกันดันแล้วก็ยัง support เรายังไม่ลืมเราแล้วก็ทำให้โปรเจกต์นี้มันมีขึ้นมาได้จริงๆครับต้องขอบคุณจริงๆครับ
พฤติการที่ตายนะครับเป็นคำที่ใช้ในการสรุป การตายของคนคนหนึ่งอะไรเงี้ยครับผมก็จะมีได้หลายแบบอย่างเช่นอุบัติเหตุคนสัตว์ทำร้ายตายฆ่าตัวตายอะไรเงี้ยครับผมซึ่งซีรีส์เรื่องนี้มันเกิดจากการที่ว่าหมอบันนะครับคือเป็นหมอนิติเวชเพิ่งย้ายกลับไปทำงานที่เชียงใหม่แล้วก็เจอคดีที่เป็นการแบบความเสียใจของในชีวิตก็คือเพื่อนตัวเองเนี่ยเสียโดยการเหมือนถูกเขาแขวนคอ
อืม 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 อืม
ทีนี้เนี่ยดูรูปคดีแล้วเผินๆเหมือนจะเป็นการฆ่าตัวตายแต่จริงคดีนี้เป็นการถูกอำพรางเพราะว่าเขาโดนฆาตกรรม
อืม
ใช่ครับ
ครับ
แล้วคนที่อยู่ใกล้ตัวของผู้หญิงคนนั้นนะครับก็คือแฟนของผู้หญิงคนนั้นคือผมครับที่อยู่ในเหตุการณ์แต่ผมไม่มีการสีหน้าร้องไห้เลยครับ
ใช่ คนที่ผมสงสัยคนแรกว่าจะเป็นฆาตกรรมอ่ะก็คือ
ฆาตกร
ข่าวฆาตกร
ฆาตกรเอาใหม่คนที่ผมสงสัยคนแรกว่าจะเป็นฆาตกรอ่ะคือแม็ก
คือมา
ใช่ครับ
ใช่ครับดังนั้นเนี่ย
ก็เลยสืบสวนไป
ก็เราก็เลยทำหน้าที่สืบสวนไปโดย สงสัยผู้ชายคนนี้ตลอดเวลาแต่ว่าสุดท้ายเราก็มีอะไรเกินเลยกับผู้ต้องหาที่เราคิดไว้
เออ มันไป spark กันยังไงมันจะ
เกินเลย มือ
นั่นแหละพี่
มือไม่ต้องมา
มันจะไป spark กันยังไงอ่ะ
เนี่ยแหละเป็นสิ่งที่อยากให้ลุ้นกันว่าเกิดอะไรขึ้น
ใช่ก็สืบไปเรื่อยๆสืบไปถึงเตียงเลย
เออ
เออ
ใช่ครับ
สืบไปสืบมา
ต้องหลักฐานอยู่บนเตียงเหรอ
ใช่ก็ต้องแบบ
ไม่แน่ใจไง
จริงครับ
อ่ะแม็กเราไปทำอะไรให้เขา สงสัยตัวเรา
ไม่ใช่กลับมาก่อนครับกลับมาก่อนพี่ก็ ผมก็เติมตามครับก็ไม่ใช่อะไรครับคือเขาบอกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเคสจริงๆนะครับ
อ่า
คนใกล้ตัวคือฆาตกรรมฆาตกรครับ
ฆาตกร
ใช่ครับผมเพราะฉะนั้นแล้ว
แล้วมันจะเป็นมันจะเป็นวายยังไงอ่ะ มันเป็นวายในรูปแบบใหม่
อ้าว
เออ
เลยใช่ไหมอธิบายเป็นยังไงวาย
มันเป็น
เป็นการฉีกกฎในวงการซีรีส์วายเลยนะ
ใช่
นั่นสิพี่มันเป็นความรู้สึกของผู้ใหญ่สองคนที่อาจจะมีปมอะไรในใจมาตั้งแต่เด็กและ
เออ
อืม
ด้วยหน้าที่การงานอะไรเขาก็ไม่อาจจะเปิดเผยตัวตนออกมาได้แต่ว่าเมื่อบรรยากาศมันพาไป
เออ
อ่า
แล้วก็ความที่จะไว้ใจหรือไม่ไว้ใจดีอะไรเงี้ยมันก็หวั่นไหวกันไปครับผม
อ่ะแล้วความยากของซีรีส์เรื่องนี้คือ
เออ
คืออย่างของผมนะฮะจริงๆทุกตัวค่อนข้างยาก
จริงๆมันยากครับ
ผมเล่นเป็นหมอนิติเวชแล้วเรื่องนี้คือทางโปรดิวเซอร์เขาจริงจังมากอยากให้มันออกมาสมจริงที่สุด
เออ อืม
ใช่
ฉะนั้นผมต้องไป
ไปอยู่กับศพ
ผมต้องไปดูวิธีการชันสูตรศพซึ่งไปดูมาแล้ว
ไปมาแล้วนี่
อ๋อ
ครับผมก็ต้องรู้ว่าการชันสูตรศพเราต้องประกอบด้วยอะไรบ้างจริงๆภาพมันอาจจะแบบเป็นเรื่องที่น่ากลัวมากสำหรับคนปกติอะไรเงี้ยแต่สำหรับหมอนิเวศและคนที่ทำงานตรงนั้นน่ะเขาต้องจริงจังเพื่อหาความยุติธรรมให้กับศพ
อืม
ครับ
ใช่ครับ
อย่างอย่างของแม็กมันจะแบบซับซ้อนไหม character
ซับซ้อนมากครับเพราะว่าตอนกลางวันผมเป็นติวเตอร์สอนหนังสือรักเด็กครับตอนกลางคืนผมเป็นมาเฟียครับใช่ครับคอยคุมเอ่อ
อืม เออ เออ
ด้านมืดของเชียงใหม่ครับประมาณนั้น
แล้วเราต้องทำทำตัว
ผับบาร์ซ่องอะไรอย่างเงี้ยนะ
ใช่
ก็มันด้านมืดไงอ่ะอ้าว
เอ้าก็ไม่แน่
ครับมันมี
คุมอะไรรถแดง
อ่ะก็ต้องก็ต้องคอยดู
รถแดงเหรอคุมรถแดง
ใช่ครับผม คุณร้านข้าวต้มอะไรเงี้ยฮะ
เออ
อ่าฮะ
ครับ
แต่ว่าแต่ว่าก็ต้องแบบมันต้องทำตัวน่าสงสัยด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันต้อง
เออ
ใช่ครับจริงๆแล้วผมอยากให้มองภาพรวมคือมันยากตรงที่ว่าเรื่องนี้มันจะ
เออ
academic แล้วก็ critical มากตรงที่ว่า ทุกคนอ่ะมีเหตุผลในการ drive ของตัวเอง
อ่า
แล้วทุกอย่างอ่ะมีสาระมากคือมีทั้งกฎหมายมีเรื่องของกฎหมายไปเกี่ยวข้องการเมืองแล้วก็เป็นเรื่อง
อืม
แพทย์อืม
แพทย์ใช่
เออมันจะหนักไปสำหรับซีรีส์วายไหมสำหรับ
ครับผม
ไม่ครับเวลาอยู่ด้วยกันปัญญาอ่อนเลยครับใช่ครับน่ารักปัญญาอ่อนกันใช่
เออ <laughs> ไปถึงในในบทนะนะ
เวลาอยู่ด้วยกันมันก็อาจ
ใช่ครับ
เออ
จะต้มมาม่าให้ผมกินเออ
ใช่มีป๊อปคอร์นป๊อปคอร์นป้อนกันอะไรเงี้ย
อะไรเงี้ยใส่ไส้อั่ว
อันไหนคือเรื่องจริงมั้งอ่ะ
อันนี้เรื่องจริงอันเรื่องจริงนี่พูดเรื่องจริงอยู่ครับผม
พี่เริ่มงงแล้วเนี่ย เอาเหรอ
แสดงว่า
ใช่
จริงๆจริงๆด้วยความที่สนิทกันมากอะแล้วพอมาเล่นเรื่อง
สาววาย
ใช่
ในอีก character หนึ่งมันมันทำให้ต้องปรับตัวหรือว่าต้องทำยังไงบ้าง
เออ
คือผมรู้สึกว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องไหนก็แล้วแต่เราก็ต้องปรับเหมือนกันเพราะว่าเพราะว่า character ใหม่มันก็ต้องปรับแต่ถามว่าเรื่องความสะดวกใจความสบายใจเนี่ยกับคนเนี้ยที่หนึ่งอยู่แล้วครับ
อืมอืม character ใหม่ เอ้
พี่ช่วยอธิบายช่วยอธิบายคำว่าสะดวกใจให้พี่ฟังหน่อยว่ามันหมาย
ย
คือเราไว้ใจเขามากอ่ะเหมือนกับเราอยู่กับเขามา
ถึงอะไร
ห้าปีอย่างเงี้ยครับแล้วเราก็มีเขามาเป็นที่ปรึกษาในชีวิตตั้งแต่แรกอันนี้พูดจริงนะผมเป็นพี่พี่รุ่นพี่ที่มหาลัยแล้วเขาก็เป็นคนที่
อ่าอ่า
perfect เข้าใจ feel ไหมครับเป็นคนดีแล้วเขาก็คอยชี้แนะผมในทางที่ถูกเวลาผมจะเกลงเกเรเขาก็จะตบตบให้เข้ามาอย่างเงี้ยครับถือว่ามันก็เป็นคู่ที่ผมไปทำอะไรไม่ดีอย่างเงี้ยเขาก็ตามเช็ดให้ผม
อย่างอย่างหลายคนมองว่าการที่เรากลับมาร่วมกันแต่คนจะคาดหวังกับฉาก love scene มากเพราะว่า Together เราก็
เออ
ทำไว้
ทำมา
เออ
ไม่ไม่
ทำ
เยอะ
แต่ผมผมต้อง
ไว้เยอะ
flashback ไปตรงนี้ก่อนคือ Together อ่ะเริ่มเรื่องนิยายอ่ะมันไม่มีฉาก
เออ
สาระเลยพี่
อย่างอื่นเท่าไหร่อ่
เออ
คือ
า
มีทั้งหมด สี่ร้อย หน้าใช่ไหม
เอ็น ซีหมดเลยเห
เออ
เอ็นซี
รอ
ไปแล้ว สามร้อย อย่างเงี้ย
ครับ
คือแล้วไอ้ที่เราสร้างขึ้นมานี่คือเส้นเรื่องอะครับเราสร้างขึ้นมาเองเข้าใจ
อ่า
feel ไหมพี่แต่จริงๆคือมันมาจากตรงนั้นเราเลยต้องพยายามทำให้มันดูแรงอย่างเงี้ยครับ
อ่าอ่า อ่า
เออเออ
แต่เรื่องนี้มันไม่ใช่มันเรามีเส้นเรื่องให้เกาะเรามีอะไรหลายๆอย่างที่ต้องโฟกัสอย่างเงี้ยครับ
อืม
อ่า
ล้อแรงไหมลูก
แต่ อะไรนะ
ล้อแรงไหม
ไม่ไม่แต่แม็กตุน
เลือดออกครับเลือดออกเลือดออก
แต่ maxtul จะยอมเสียตำแหน่งเหรอเพราะว่าเราก็ทำ love scene ไว้ดีติดอันดับ
ก็จริงๆไปอยู่เชียงใหม่เดือนครึ่งก็อาจจะได้ฝึกอะไรกันบ้างครับผม
ใช่
เออ
อะไรอ่ะ
ทำไมหัวร้อนน่ากลัวจังวะพี่
ผู้เล่นผู้เล่นพี่มะเดี่ยวก็เป็นคนที่อ่าจริงๆเขาโฟกัสเรื่องนี้เหมือนกัน
อะไรกัน
อ่ะใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่เขาก็อยากให้มันออกมากลมกล่อมอะไรอย่างเงี้ยครับผมฉะนั้น
ไม่แต่ผมขอขอพูดเลยว่าเส้นเรื่องของ
อืม
บันแล้วก็แทนนะครับหวานแล้วก็น่ารักมากๆเพราะ
อืม
อ่า
พี่มะเดี่ยวเขาแบบเขาเก่งเรื่องนี้จริงๆเรื่องเคมีเรื่องการเข้าหาของคู่คู่วายเนี่ยเขาเก่งมากครับ
อ่า อ่า อีกอย่างหนึ่งที่คนพูดถึงก็คือ
ใช่
six pack ของเราสองคน
ใช่
เปลี่ยนไปแค่ไหนครับ
ก็
กำลังมาครับกำลังมาครับกำลังตั้งใจมา
กำลังมา ไม่ใช่มีอยู่แล้วเหรอปั้นเพิ่ม
ก็มีอยู่แต่ว่าช่วงโควิดบางทีก็กินเยอะอะไรอย่างเงี้ยครับผม
เออ
แต่ว่าเชียงใหม่ถ้าไปเราก็อาจจะไม่มีฟิตเนสให้เล่นก็อาจจะต้องแบบเล่นกันเองในห้องอะนะแบบว่าวิดพื้นอะไรกันครับ
ยกกันเอง
ยก
รู้สึกอย่างนั้นแล้วตุลล่ะคะ
ก็ครับไปเชียงใหม่ยาวๆก็ไม่รู้ว่าแบบอาจจะได้ลองอะไรใหม่ๆเอ่อ
อะไรอะไรยาว อยู่ยาวยาว
อยู่ยาวอยู่กันยาวครับผมจริงๆก็มีมีเรื่องให้อัปเดตเกี่ยวกับแม็กซ์เสมอเสมอครับผมเราก็เวลาอยู่ใกล้ๆกันเราก็แบบเออนั่งคุยเรื่องชีวิตไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
เออ อ่า
จริงๆเราหวั่นไหวบ้าง
เราก็
เออมันหวั่นไหวไหม
ไหม
เราหวั่นไหวบ้างไหม ก็ไม่รู้ดิก็ มันก็หล่ออะครับ
อ่ะพี่ถามในเรื่องงานงานละครถ้าหลังจากนี้ไปอ่ะ วงการชีวิตคู่วายของเราจะวางแผนกันยังไงบ้างเพราะเราก็ยาวนานลากมาห้าปีแล้วนะแต่ความนิยมเราก็ยัง
อ๋อครับ
ไม่ไม่ตกเออ
ดีอยู่
คือจริงๆแล้วอ่ะเรื่องเรื่องเรื่องโอกาสเนี่ยผมรู้สึกว่ามันเป็นของทางผู้ใหญ่อะเนาะที่เขาจะให้โอกาสเราหรือเปล่า แล้วก็รอบเนี้ยเราไม่อยากมองว่าอนาคตจะเป็นยังไงแต่อยากอยากจะทำไอ้ตรงเนี้ยให้ดีที่สุดแบบว่า mannerofdeath เนี่ยมันเป็นการ comeback ของแม็กตุลที่แท้จริงแบบจริงๆจริงๆแล้วอยากจะให้มันดีแล้วก็ตอบแทนแฟนคลับที่อยู่กับเรามายาวนานจริงตั้งห้าปีอย่างเงี้ย
แล้วรู้สึกไงว่าเขาไม่เบื่อคู่เราเลยบางคู่อาจจะบอกว่าเล่นบ่อยๆแล้วมันดูเอียนแต่ของเราก็รู้สึก่ว่าอยากให้ร่วมงานกันบ่อย
ใช ใช่
จริงเหรอ
ทุกวันนี้คนก็ยังเรียกหา TikTok maxtul หรือว่า Story maxtul อยู่อย่างเงี้ยผมรู้สึกว่าผมก็ดีใจนะครับมันนานนะมันมันครึ่งทศวรรษเลยนะ
ๆอ่า
อ่าห้าปี
ห้าปีอ่ะเรียนจบ แล้วอ่ะก็ยังแบบยังอยู่กับผมอะไรอย่างเงี้ยผมก็รู้สึกว่าผมอยากจะตอบแทนสิ่งเนี้ยให้กับทุกๆคนที่รักพวกผมครับ
แล้วมันจะมีผลต่องานอื่นไหมถ้าเราแยกกันไปแต่ละคนไปทำงาน
ผมว่าไม่มีนะล่าสุดผมไปอยู่กับพี่นุ่นก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ
กับพี่นุ่นก็ดีนะถอดเสื้อตลอดเลย
ใช่ใช่
ช่างซ่อมไฟไงมึงช่างซ่อมแอร์ในเรื่องอ่ะก็กูดูอ่ะใช่ไหมเป็นช่างซ่อมแอร์ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ครับ
เราเป็นนักข่าวไงเราก็เลยต้องวุ่นรักนักข่าวนิดนึง
เออแล้วก็ดูอ่ะเออว่าเราจะขายดูบ้าง
เออเป็นเจ้าของ
เออ
กรุบกรุบกริบ
แอร์
แอร์เสีย
นะกรุบกริบ
ครับก็ฝากด้วยนะครับสำหรับพฤติการณ์ที่ตาย mannerofdeath นะครับผลงานที่เป็นความสวยงามในใจของทุกคนได้เก็บไว้เป็นความทรงจำนะว่าครั้งหนึ่งmaxtul เนี่ยเคยเป็นบทนี้ แล้วก็ได้ดูทุกคนพฤศจิกายนนี้ วี ที วี ครับผมครับผม
โอเคจ้า
แมทแมทยังไม่
แม็กค่ะ
พูดเลย
อ่ะแม็กค่ะแม็กค่ะอ่ะแม็ก
ก็อยากให้ติดตามนะครับรับรองว่าทุกคนที่
รอคอย
ทุกคนที่เชียร์พวกเราว่าแบบต้องให้ได้ cast เป็นคู่เราจริงๆเนี่ยจะไม่ผิดหวังแน่นอนครับเพราะพวกเราก็แบกภาระแล้วก็แบกความหวังของทุกคนไว้อยู่แล้วครับ
โอเคครับ
โอเคค่ะ
ครับอินเสิร์ต